ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอ เป็นแท่นหินเจียขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะมี ปลอกเพลาแหลมนะครับ2ด้านนะครับจะเป็นด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ วันนี้เราจะขายชุดนี้ รวมส่งอยู่ที่ 1,700 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็จะจัดโปรโมชั่นนะครับตัวนี้สามารถใช้งานขัดปัดเงาได้เลยนะฮะ โดยมีการแถม ตัวไขประวานสีขาวและล้อผ้ายีนนะครับ แล้วก็เป็นไขประวานสีฟ้าแล้วก็ล้อผ้ายีนนะครับตัวนี้จะมีขนาดเป็นชุดเล็กนะครับขนาด300กรัมแล้วก็ล้อผ้าขนาด4นิ้วนะครับตัวนี้ราคาขายอยู่ที่265 บาทนะครับ วันนี้โปรโมชั่น จัดส่งให้ฟรีพร้อม การสั่งซื้อชุด หินเจียแท่นนะฮะ มอเตอร์แท่น พร้อมปลอกเพลาแหลมนะครับราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับสนใจติดต่อโทร 0616546422 หรือ ID Line เทวภูมิ 999 นะครับ ขอบคุณมากครับ